สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลีน่าจังซัดแรงสื่อหมอปลากำลังทำลายศาสนาพุทธชี้ต้องทำการบ้านเยอะๆสืบเนื่องจากกรณีหลวงปู่แสงล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดซัดเดือดถึงน้ำฟ้าหมอปลาและผู้หญิงที่ไลฟ์สดสีน้ำเงินไม่รู้ว่าคุณเป็นใครโดยในคลิปดังกล่าวลีน่าจังซัดเดือดว่าน้ำฟ้าหมอปลาและผู้หญิงที่ไลฟ์สดสีน้ำเงินไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่เหมาะสมคุณต้องทำการบ้านเยอะๆเวลาไปทำข่าวอย่าเอาแต่เรตติ้งอย่าเอาแต่ความมันอย่าเอาแต่กระแสนี่พระผู้ใหญ่อายุ100ปีแล้วเขาป่วยเขาเป็นอัมพาตครึ่งตัวความรู้สึกไม่มีแล้วเพราะอัมพาตครึ่งตัวก็หมายถึงเส้นเลือดในสมองแตกเลือดจะไปเลี้ยงท่อนล่างไม่ได้แล้วร่างกายไม่เคลื่อนไหวแล้วคนที่เป็นอัมพาตสมองมันจะพิการไปด้วยต่อให้เขาไม่ได้เป็นพระผู้ใหญ่เราต้องเมตตาสงสารเขาเพราะเขาคนแก่อายุ100ปีคุณคิดว่าถ้าคนคนนี้เป็นพ่อแม่คุณเป็นญาติคุณน้องน้ำฟ้าขนาดป้ารัตนาคุณยังสงสารคุณยังบอกเลยผัวเขาไม่ดีลูกเขาไม่ดีไม่มาดูแลป้ารัตนาป้ารัตนาแค่63ปีเท่าตนเองยังแข็งแรงแต่นี่พระอายุ100ปีเป็นอัมพาตครึ่งตัวตั้งแต่ปี2540เป็นมา25ปีเคลื่อนไหวไม่ได้ต้องทำการบ้านเยอะๆกำลังจะทำลายศาสนาพุทธนะเนี่ยพวกคุณกำลังจะทำลายศาสนาพุทธท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ